ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ALUB Healthy Shop เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการต่อ ไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมนะครับหรือว่าการต่อหลอดไฟเพิ่มเติมในรถ จักรยานยนต์ นะครับ <coughs> สำหรับ วงจรไฟที่ผมจะมาแนะนำนะครับ สิ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาในอุปกรณ์ก็จะเป็น ฟิวส์1 3ตัวนะครับ ฟิวส์3ตัวแล้วก็มี รีเลย์นะครับเอาไว้เข้ามา เพื่อเพิ่มความเสถียรนะครับ ให้กับตัวหลอดไฟ นะครับแล้วก็จะมีสวิตช์3ทางนะครับ1ตัว นะครับเพื่อที่จะ เปิดปิดสปอตไลท์นะครับในไม่ว่าจะเป็นพวกแสงสี ขาว แสงสีขาวแสงสีเหลืองประมาณนี้ นะครับส่วนในตัวของวงจรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าการต่อนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับหมายเลข1 2 3เนี่ยนะครับคือฟิวส์ทั้งหมดนะครับฟิวส์ผมจะใช้ทั้งหมดเป็น3ตัวนะครับหมายเลข1ผมจะใช้เป็นฟิวส์10 แอมป์ นะครับส่วนหมายเลข2กับ3ผมจะใช้เป็นฟิวส์5 แอมป์ นะครับ ครับผมสำหรับ การเลือกฟิวส์ของผมนะครับผมจะคำนวณจาก สูตร นะครับแอมป์เท่ากับ วัตต์ ส่วนโวลต์ นะครับหรือว่าแอมป์เท่ากับ กำลังวัตต์ ส่วนด้วย แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับหรือว่าแรงดันไฟฟ้าที่เราต้องจะใช้ในหลอดไฟหลอดนี้นะครับนั่นก็คือ จะอยู่ที่ประมาณ50 วัตต์ นะครับหารด้วย 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นสูตรให้ดูนะครับในการคำนวณหาฟิวส์ที่ ผมจะใช้นะครับถ้าหลอดไฟเนี่ยมันกินกระแสเกินนี้ เกิน 5 แอมป์ สมมติว่าผมใส่ฟิวส์5 แอมป์นะครับถ้ากระแสของหลอดไฟมันกินเกินเนี้ยฟิวส์นะครับก็จะตัดเป็น ลำดับแรกนะครับ สำหรับสูตรนะครับที่ผมพูดถึง ก็ตามที่ผมเขียนให้เลยนะครับแอมป์เท่ากับ วัตต์นะครับส่วนด้วยโวลต์นะครับ จากการคำนวณได้คร่าวๆนะครับจะอยู่ที่ 4.1 แอมป์นะครับฉะนั้นผมจะใส่เผื่อไว้แค่ 5 แอมป์ก็พอ นะครับเพื่อป้องกัน 1 สายไฟนะครับถ้าหลอดไฟมันกินกระแส เกินนะครับสายไฟเราจะไม่ขาดเพราะอะไรเพราะว่า ฟิวส์ของเราเนี่ยตัดก่อนนั่นเอง นะครับนี่คือระบบป้องกันนะครับที่ผมจะ แนะนำให้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจ นำวงจรเนี้ย ไปใช้นะครับก็ยินดีนะครับเพราะว่า มันมีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะ ครบถ้วน นะครับ ครบถ้วนในที่นี้หมายถึงครบถ้วนในระบบการ ป้องกัน นะครับป้องกันกระแสไฟนะครับป้องกันแรงดันไฟไม่ให้ไป รบกวนเกี่ยวกับระบบควบคุมเครื่องยนต์ ของรถจักรยานยนต์ของเรา นะครับทีนี้ ดีเลย์นะครับที่ผมใช้นะครับที่ผมให้ไปก็จะเป็น ดีเลย์5ขา ปกติ เปิด ในส่วนของตัว ที่เป็นวงรีสีแดงๆนะครับ จะ เป็นในส่วนของหน้า contact delay นะครับตอนนี้หน้า contact delay ยังเปิดอยู่นะครับซึ่งหน้า contact delay ตัวเนี้ย ผมนะครับจะเอาไฟออก นะครับออกจากไหน ออกจากตัว delay ไปรอที่สวิตช์3ขา โดยตรง นะครับตัวนี้จะเป็นหน้า contact ซึ่งไฟ จะผ่านจากฟิวส์10 แอมป์ของผม มารอที่ขั้ว30นะครับ โอเคนะครับตามรูปเลย ในส่วนที่เป็นรูปภาพ ด้านบนนะครับตัวหนังสือที่ผมเขียน SWIG นะครับนั่นก็คือสวิตช์กุญแจนะครับซึ่งถ้าเราเปิดกุญแจ ไฟ 12 โวลต์ที่เป็นกระแสตรงนะครับที่ออกมาจากแบตเตอรี่ มันจะถูกต่อไปไหนถูกต่อเข้าไปยัง ขดลวดของดีเลย์ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการลงกราว ให้ตัวดีเลย์ นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจหรือว่าสวิตช์ IG นะครับไฟ 12 โวลต์จะ เข้าขดลวดนะครับจะเข้าขดลวดแล้วลงกาว ทีนี้หน้า contact ของเรานะครับของ relay ก็จะทำงาน เมื่อหน้า contact ต่อถึงกันนะครับระหว่างขั้ว30 กับขั้วที่ 87 นะครับผมก็จะเอาสายไฟที่ออกจากขั้ว 87 ไปรอที่สวิตช์3ขา นะครับซึ่งถ้าเมื่อใดนะครับที่เราเปิดสวิตช์ นะครับไปทางสมมติว่าไปด้านบนนะครับผมให้ กำหนดให้เป็นไฟแสงสีเหลือง นะครับ ในส่วนของด้านล่างผมกำหนดให้เป็นไฟแสงสี ขาว นะครับ ในส่วนที่เป็นสายสีดำนะครับผมกำหนดให้เป็นลงกราวไว้ที่ตัวโครงนะครับทั้ง 2 หลอดเลย นะครับมันจะ สวิตช์ตัวนี้มันจะทำงานคล้ายๆกับ สวิตช์ ไฟเลี้ยว นะครับถ้าเมื่อใดที่เราสับ ขึ้นหรือว่าสับลงนะครับมันจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ตัวเนี้ยผมนำมาทำเป็นไฟ หลอดสีเหลืองและหลอดสี ขาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ